สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม แปดโมงยี่สิบสองครับผม อันนี้ จำได้ไหมครับ แยกต้นตาล แยกต้นตาล สี่แยกไฟแดงนี่นะดูดู สี่แยกไฟแดง มาตรงนี้ปั๊บ เจอแล้วการสภ.พลเดี๋ยวภาพไปเบิ่งครับเกิดความสงสัยครับผม ว่าสภ.พลนี้ตั้งด่านถูกต้อง ตามกฎระเบียบของสตชที่วางไว้ไหมครับผม หนึ่งสองสามห้างสามเล่นเดี๋ยวนะ นี่ห้างสามเล่น ห้ามสามเล่นปล่อยไว้ ให้เหลือช่องทางเหลือทางเดียวสภ.พลครับสภ.พลสภ.พลนะจ๊ะ ร้อยตำรวจ เอกไพบูลย์ อาจอีหยังอ่ะอาจปาสาบ่ ผู้ใดควบคุมด่านเนี่ย
ห้าเก้าเจ็ดห้าเก้า
พี่หัวหน้าด่านอยู่ไหนครับพี่
ด้านหลังครับเชิญไปด้านหลังเลยครับพี่
ครับผม
หัวหน้าด่านอยู่ด้านหลังครับ
อยู่ด้านหลังใช่ไหมฮะ
ด้านหลังนะครับอยู่ตู้ยามครับพี่เชิญเลยครับเชิญเลย เชิญเลยครับ
เจ้าว่าจะเชื่อเราคอยไปอยู่แล้วล่ะเออ
เลยครับเชิญเลย คุยกับหัวหน้าด่านเลยครับ
ทำงานไปครับทำงานไป เออทำงานไป สงสัยครับลงมาสงสัยว่า เปรียบเทียบปรับอยู่นี่ มีพนักงานสอบสวนหรือไม่ครับผมเราจะมาดูกัน นะ เดี๋ยวจะไปขอพบหัวหน้าด่านนะจ๊ะ อันนี้ประชาชน ประชาชนโดนใบสั่งที่นี่แล้วมาเปรียบเทียบปรับที่นี่เลยนะครับ มาเปรียบเทียบปรับที่นี่เลย มาดูครับ น้องถืออีหยังล่ะ ถืออีหยังถืออีหยัง
ฮะ
ถืออีหยังออกไรสดได้บ่ถืออีหยัง
ดัดแปลงรถ
ดัดแปลงอีหยัง
อ่าเป็นตู้
ไอ้เขียนใบสั่งแล้วก็ปรับนี่เลยบ่
แม่นผมพร้อมพร้อมปั๊บเพราะว่าผมถือมาหลายด่านแหละไอ้พวกไฟแดงไฟแดง
ถือ เอออันนี้ป้ายแดงบ่
แม่นเขาบอกห้ามเรียน
เอาแล้วยังเว้น จักรอยล่ะ
สองร้อย
ฮะ
สองร้อย
เสียหนีเลย
เดี๋ยวเลยผมเพราะว่าเขาบอกว่าออกไปเจ็ดอ่ะมันสิใส่ได้เจ็ดมือ
อืม
ผมไปถือด่านอยู่สุรินทร์
เราได้เก็บมือเขาไปจ่ายทั้งอื่นก็ได้เด้ล่ะ
เนี่ยผมเพิ่งผมเพิ่งสิถือว่าเมื่อวันที่ยี่สิบ
อืม
เขาบอกว่าใบเสร็จอ่ะมันใส่ได้
มันเกินมันเกินเจ็ดมือไปฮั่น
ย่างเพิ่ง
อ้าวว่าฮั่นเกินเจ็ดมือเขาก็จับได้อีกกันแล้วเฮ็ดผิดเออ
จับอีก เพราะว่าไปเขาบอกว่าไอ้ด่านนั่นน่ะเขาบอกว่าว่า อ่าจ่ายไปแล้วไปเสร็จเนี่ยใช้ได้เจ็ดวัน
เออ
ผมเพิ่งสิเอา ผมเพิ่งสิจ่ายได้วันที่ยี่สิบ
เป็นไปมีความมีเห็นในไอ้มีประเทศเฮาเนี่ยมันมีด่านหลายๆเนี่ย
เนี่ย
มันคิดว่าไง มันดีกับประชาชนบ่
มันก็ดี
การตั้งด่าน มันก็ดีเจตนาเพิ่นก็ดีเนาะแต่ว่าอาจถ้าถ้ามีหยังแอบแฝงอ่ะมันก็แม่นบ่ถ้าเจตนาเออ
เนี่ย
ดูดูอ่ารถสัญจรไปมาว่าเออผิดกฎหมายนี่หยังมันก็ดีอ่ะเนาะ
ครับ
แต่ว่าไอ้ว่ามันนี่มีหยัง ลึกๆที่แฝงอยู่ในการตั้งด่านบ่แม่นบ่
ครับผม
เออ โอเคไปไปเสียเลยลาไปเสียรถ
โดนทุกมือ
พี่สอบถามหน่อยครับผม พี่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 สอบพี่สอบสอบถามหน่อยครับ
ปฏิบัติหน้าที่
ฟังก่อนไม่หัวหน้าด่านคือใครพี่ถามหน่อยอยู่ที่ไหน
ร้อยตำรวจเอกไพบูลย์
ไม่อยู่ไหนครับอยู่ไหน
อยู่นี่ครับ
อยู่ไหนครับ
เปรียบเทียบปรับครับ
ถนนทางหลวงอ่ะผมอยู่ไหนผมก็อยู่ได้หมดเนี่ย เออ อยู่ได้หมดอยู่ได้หมด อันนี้เป็นที่สาธารณะครับมันอยู่ได้หมดแหละ
จันทบุรี
พี่ ควบคุมด่านใช่ไหมพี่ ใครควบคุมด่านครับ ขอสอบถามนิดนึงพี่ร้อยตำรวจเอกไพบูลย์ใช่ไหมพี่ สอบถามนิดนึงพี่ สอบถามนิดนึงครับ
เดี๋ยวผมทำงานอยู่นะครับ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่างเดี๋ยวสอบถามหน่อยนะ
ผมทำงานอยู่นะครับ
ได้ได้ได้
สอบถามเรื่องอะไรครับ
สอบถามเรื่องอ่า การเปรียบเทียบปรับมาพนักงานสอบสวนน่ะมีไหมครับอยู่เนี่ย
อ๋อตอนนี้เขาปรับเป็นวินัยนะครับ
เขาเขาปรับเป็นที่ไหน
ปรับเป็นวินัยใช่ไหมครับ
อ่าปรับเป็นวินัยครับไม่ไม่ไม่ผมเป็นเจ้าที่รัฐปรับได้ครับ
ปรับ
อืมอืมอืม ใช่อยู่ใช่อยู่แต่แต่
ครับผมพอพอเข้าใจไหมครับไปศึกษา
แต่แต่เราต้องไปถามถึงไอ้ไอ้ส่วนแบ่งการการส่วนแบ่ง
ระเบียบนิดนึงนะครับ
อืม
ที่เข้าเทศบาลหรือไม่แค่นั้น
ครับ
ได้ดีกว่า
นี่มาจากไหนครับ
เจ้าที่ถามข่อยยังข่อยกับบ้านข่อยอยู่นี่
โอเคครับ
เออ
ทำงานตามหน้าที่นะครับ
เจ้าก็เฮ็ดไปเลยงานน่ะเออเจ้าเฮ็ดไปรถ
อ่าพี่ไม่อย่าให้เด็ดขาดนะครับ
โบเกกาดอกครับถนนสาธารณะผมอยู่ไสก็ได้
ได้ได้ได้
เออถนนสาธารณะเนี่ยผมอยู่ไสมันเป็นอีหยังครับมัน
ผมยังไม่ได้ว่าอะไรพี่เลยนะครับ
เออเออผมก็ไม่ได้ว่าหยังเจ้าไปเฮ็ดงานเออเจ้าไปเฮ็ดงานรถ
แต่เจ๊กา
เออ
เจ๊กาตัวนั้น
อยู่ไสก็ได้เบิดล่ะครับถนนหลวงอ่ะ
ถนนหลวงมัน
เออ มันผิดมันมันขวางตรงไหนเนี่ยไฟยืนอยู่เนี่ย
ชิดซ้ายแนะนำให้ชิดซ้าย
เออถ้าตัวถ้ามันต่ำอ่ะมันต่ำตำรวจตายก่อนผมแล้ว ครับผม การนะครับการการ การปรับเป็นพินัยอ่ะ อ่าติ๊ก การปรับเป็นพินัยใบใบใบสั่งอ่ะมันก็ต้องมัน
มันก็ต้องมีใบ
มันก็ต้องใบใบที่เขาอะไรนะใบ ใบที่เขาจะมีสิทธิ์อ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใบแจ้งสิทธิ์
เออใบแจ้งสิทธิ์อ่ะ
ใบแจ้งสิทธิ์การปรับเป็นพินัย
เออ
ก็ต้องให้เขาเขียนใบสั่งแล้วก็ต้องให้ใบแจ้งสิทธิ์ให้
น่าจะไม่มีครับที่เนี่ย เพราะไม่เห็นถือ
อ่า
กับเขา
มาเลยครับ
ในการปรับเป็นพินัยอ่ะ
ไม่มีไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่เห็นไม่ไม่เห็น
มีไหม
ไม่เห็นมี
เขาถือมาครับ
อืม
ถามผู้กองถามผู้กองมีไหม
ผู้กอง สอบถามนิดนึงครับใบแจ้งสิทธิ์แนบกับใบปรับมีมาด้วยไหมครับ
มีครับนี่ชาวบ้านที่
มีมากับใบสั่งอ่ะครับผมใบแจ้งสิทธิ์อ่ะ
ถือมาเลย มาทุกคน
มีไหมผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ
มีมีคุณคุณต้องให้เขามาดิครับ
เออ
ต้องต้องให้
คุณเขียนให้เขียนให้
ต้องให้เขา
เขียน
ให้
ถือมา
ไปสั่งแล้วต้องแนบใบแจ้งสิทธิ์ให้เขาด้วยครับถูกไหมเพื่อเขาไปชำระที่อื่นหรือว่าอะไรพวกนี้
ประชาชนอ่ะ
ต้องจดนะครับผมตอบแล้วครับ
ว่า
ผมตอบแล้วว่ามีครับ
ตอบแล้วว่ามีแต่แต่แต่ไม่แสดง
มี มีมีคือว่าให้ประชาชน
แล้ว
ไม่ไม่กับชาวบ้านไม่มี
แล้วจะให้ผมเชื่อได้ยังไงครับ เหมือนเหมือนกับที่โบกรถผมถามหาใบอนุญาตผมบอกว่ามีเชื่อผมไหมครับ
พี่นะครับ
ฮะ
ไม่เชื่อแล้วแต่พี่นะครับผมทำงานอยู่นะครับพี่
อ้าว
รบกวนนะครับ
รบกวนบางไหนเดี๋ยวนี้
อ้าวฝากพี่น้องประชาชนนะถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ถามหาใบอนุญาตขับขี่นะบอกว่ามีแต่ไม่
เออ
นำมาแสดงเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องของเขานะครับ นะ ใบแจ้งสิทธิ์ครับ เออเออก็แค่นั้นแหละก็ขอดูแค่นั้น อ่า ทำไมครับ
ใบแจ้งสิทธิ์ต้องแนบมาไม่ใช่เหรอครับ
ถ้าถ้า
ต้องแนบมาการชำระไม่ใช่เหรอครับ
เออบอกคุยเจ้าก็เห็นงานรถ
เหตุงานไปผู้กองเหตุงานไป
เห็นงาน
ถ้ามีถ้ามีฟ้องให้
เออ บอกคุยเจ้าก็เห็นงานรถ
เหตุงานไป ไป
เจ้าก็แต่งคือแบบเจ้าก็เห็นงานไปตัวเจ้าดิมาคุยกับข่อยเห็นหยัง
ครับ เออ ครับ
ต้องแต่งเครื่องแบบครับเวลาไปปฏิบัติหน้าที่ถ้า
เจ้าก็ เออ
เออ
ไม่แต่งไม่ได้ครับ
อ่า
ดูการเขียนใบสั่งมันก็ มาดีปั๊บ บอกว่าด้วยการปรับเป็นยังไง อย่างนี้ แต่
บ่เราบ่ฮู้เราบ่เราเออ
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ มาทางนี้
มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวที่หาว่าไปกวนอีก
เดี๋ยวจะหาว่าผมฝ่าฝืนจราจร โอเคขอบคุณครับอ่าที่ข้อชี้แจง
ถ่ายถ่าย ถ่ายถ่ายได้ไหมพี่ถ่ายดูได้นะ
ได้ได้ถ่ายถ่ายได้ถ่ายได้ตอนนี้ถ่ายได้
อันนี้คือใบนี้คือใบแจ้งสิทธิ์
ใบแจ้งสิทธิ์ในการปรับเป็นวินัย
อ่านี่คือใบแจ้งสิทธิ์นะจ๊ะ
นี่
จะมีพอเวลาตำรวจออกใบสั่งให้แล้วต้องมีใบแจ้งสิทธิ์แบบนี้นะครับแนบไปด้วยอ่านี่มีใบแนบไปด้วย
ทำนี่
ข้างหลังไม่มีอะไรนะนี่ใบแจ้งสิทธิ์ ใบแจ้งใบแจ้งสิทธิ์เนี่ยพี่ขอได้ไหม ไม่ได้นะ
ได้นี่
ต้องต้องต้อง
นี่นี่นี่
โอเค เอ็กนี่ใบแจ้งสิทธิ์มาแล้ว
เออ
นี่อ่านแคปไว้หน่อยแคปแคปไว้หน่อย
นั่นแหละเวลาเขียนก็ต้องต้องต้องแนบไปนี่ให้เขา
แคปไว้หน่อย
มันต้องแนบไปกับไป
แนบใบสั่งเออ
เออ พอเขียนแล้วก็ต้องแนบไปกับใบสั่ง
ไปไปสั่ง
อ่าแคปไว้นะพี่น้องแคปไว้
นะ
แคปไว้อ่า
ถ่ายเอาก็ได้ครับ
ถ่ายได้ไหม
ได้
โอเคครับขอบคุณมากครับน้อง ขอบคุณมาก เป็นสภ.พลครับผม มาปรับที่ตู้นี้เลย พอเห็นกล้องแล้วก็จะออกอาการ ปวดเหี่ยวไว้โอ้ น้องขอเข้าห้องน้ำหน่อย ปวดเหี่ยว เหี่ยวใส่ นี่ก็นะเหี่ยวใส่ป้อมนี่ก็นะสภ.พล ปวดเหี่ยว ตั้งกันแต่เช้าเลยครับ เพิ่นบอกว่าจะให้ไปยืนขวางเพิ่นว่าท่านว่า โอ้ย ลมหนาวเนี่ยเนี่ย เหตุงานบ่เป็นสาเหตุแล้วบาด ลุกลี้ลุกล่น เนี่ย พี่น้อง ไฟแดงอันนี้สี่แยกไฟแดง ออกมาไม่ถึง ไม่ถึงสามร้อยเมตรเนี่ยแล้วมันก็แล้วก็แล้วก็มาโดนเรียกอยู่ตรงเนี้ย แล้วเวลาเวลาเรียกอะรถติดไปถึงนู่นไฟเขียวเขาก็ไม่ได้ไปชาวบ้านอ่ะ เนี่ยไปติดไปถึงนู่น เพราะตำรวจเรียกรถอยู่นี่มันก็ไปไหนไม่ได้เพราะมันติดเพราะติดเรียกเขาเรียกรถอยู่นี่เนี่ยนี่แหละครับความเดือดร้อนของประชาชน เราก็ต้องมา ถ่ายทอดให้กับสังคมได้รับรู้ ว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนแค่ไหน
มากครับด่านนี้ชาวบ้านบอกว่าตั้งวันละสามมื้อ
มวน มวน เดี๋ยวมวนปุ๊บว่าเรียงตั้งด้านนะ
จราจรครับ น่าจะเป็นไอ้ป้อมป้อมแรกเนาะที่เข้าเข้าสู่คน คือ ต้อนรับ ต้อนรับผู้ผู้มาเยือน ป้อมแรกครับ ตั้งประจำ
อันนี้คือมาปรับที่ป้อมเนี่ยครับผม ไปปรับปรับที่ป้อม นี่เลยสภ.เมืองพลครับผม
น่าจะประมาณร้อยกว่าวันพี่
หลุดประตูเขาแล้ว หลุดประตูเขาแล้ว ลุกลี้ลุกลนครับผมทำงาน
ป้อมป้อมนี้ใบสั่งดุมากครับ
ทำงานไม่
แต่ น่าจะเหลือประมาณร้อยกว่าวัน
ฝากครับผมยังไงผมก็ฝากไปถึงผู้กำกับสภ.เมืองพลนะครับผม ฝากให้ มาดูแลการตั้งด่านของเจ้าหน้าที่เนี่ยครับผมผมฝากไปนี้แล้วกันนะเนี่ยไฟแดงตรงเนี้ยมันไฟแดงสี่แยกไฟแดงแล้วออกมานิดนึงเนี่ยแล้วมันก็จะเป็นการตั้งด่านเวลาไฟเขียวทีนึงอ่ะรถติดไปถึงนู่น รถติดไปถึงข้างหลังนู่นฝากไปถึงผู้กำกับสภ.เมืองพลนะครับผมผมฝากหน่อยครับให้แก้ไขปัญหาตรงนี้เพราะผมได้ร้องเรียนมาชาวบ้านเนี่ยเขาเดือดร้อนมากจากการตั้งด่านของเจ้าหน้าที่ ผมได้ร้องเรียนผมได้รับการร้องเรียนมาครับผมชาวบ้านเขาได้รับความเดือดร้อนผมเคยลงมาหลายรอบแล้วลงมาสอบถาม มาสอบถามนะว่าการตั้งด่านอ่ะขอให้มันออกจากสี่แยกไฟแดงได้ไหมเวลาไฟเขียวปั๊บ รถไฟเขียวออกมาน่ะเวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกอ่ะรถมันติดตั้งแต่โน่นอ่ะติดเลยไฟเขียวไปอีก รถมันก็ไม่ได้ออกไปสักทีนึง ฝากไปถึงผู้กำกับนะครับผมสภ.เมืองพล ท่านชื่ออะไรก็ไม่ไม่ทราบอะครับผมฝากหน่อยแล้วกัน นี่ครับ ผมจะขออนุญาต กลับไปแล้วครับ เพราะผมต้องเดินทางต่อนะครับผม ผมเดินทางต่อเพราะเจ้าหน้าที่ เขาทำงานเขาไม่ค่อย เต็มที่ครับผม นี่สังเกตดูสังเกตดูสังเกตดูเจ้าหน้าที่นี้นะครับผม เป็นผู้ควบคุมด่าน แต่เขาจะลุกลี้ลุกลนนะ นี่ครับผม เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตเดินทางต่อนะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาทำงานเขาระแวงพวกผมยังไงไม่รู้ นะ ฮะ เราก็ เดินทางต่อ เดินทางต่อครับผม
ไลฟ์สดเลยนะ
จ้ะ
เดินทางอยู่ยาวไกล
โอ โอเคพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางต่อนะครับพี่นะ เจ้าหน้าที่ทำงานไปเลยครับผมพี่ฝาก พี่พี่มานี่นิดนึง ฝากนิดนึง พี่ เนี่ยเนี่ย ไอไอตั้งตรงใกล้ไฟแดงเนี่ยพี่ผม
ดูกับไฟแดงดูกับไฟแดง
ขอเนี่ย อันนี้แก้ไขปัญหาตรงนี้ให้หน่อยนะครับเพราะว่าผมได้โดนร้องเรียนมาจากชาวบ้าน นะพี่นะ เออ เนี่ย เพราะว่าออกมาปั๊บเวลาไฟเขียวอ่ะพี่มันติดมันติดขอให้แก้ไขให้หน่อยครับ นะพี่นะรับปากผมไว้แล้วนะ แต่ฝากไปถึงผู้กำกับการของสภ.เมืองพลนะครับขอบคุณมากพี่ ชาวบ้านเขาได้รับความเดือดร้อนนะ ครับจากการตั้งด่านของเจ้าหน้าที่นะครับครับผมเพราะว่าเพราะว่าไฟเขียวแล้วมันมันไม่สะดวกออกโอเคครับผมผมขออนุญาตเดินทางกลับนะพี่นะครับผม
ไม่ยังยังไม่กลับ
ฮะ
อยู่กับพี่เป็นเพื่อนพี่เขาก่อน
อยู่ก่อนตั้งกี่โมงถึงกี่โมงคะ
อ่ะอ้าว ยัง ยังไม่กินข้าวเลยเนี่ย
กินมัมก่อน
<laughs> ฮะ
กินมัม
ยังไม่กินข้าวเลยกินหม่ำวะหม่ำก็หม่ำก็หม่ำก็ยังไม่สุก
เรามีค้ามีย่างอยู่ ไม่ออกมาคุยเลยเหรอ
ผมเดิน
ไม่มา
ผมบอกชาวบ้านเขาก่อนพี่บอกไม่ต้องจ่ายนี่ไปเลยแค่ร้อยแปดสิบพันก็ไปผ่านไปไม่ได้
เออช่วยกันคือเราทำเพื่อ เพื่อประโยชน์สาธารณะไป เอา
เออปิดยังผมปิดไลฟ์ละ
อย่างจ้ะ
ไปเร็ว ทำเพื่อประโยชน์สาธารณะ
แค่บอกว่า ไม่ไม่ต้อง ปิดกล้องก่อน อันนี้จะคุยรอบนอก
เอาไปคุยรอบนอกเลย นี่ ผมจะพาดูชัดๆนะนะ
แล้วผู้กองผู้กองยังพูดอ่ะ
ฮะ
กองอะตรงกับป้ายบ่
ผู้กองไพบูลย์อ่ะ
เออนะ
ไพบูลย์ โอ้ยไพบูลย์คือสมบูรณ์นี่ยังนี่แหละเนี่ยเนี่ยพี่น้องผมจะให้ดูชัดๆนะ สี่แยกนี้อ่ะนี่แหละที่ชาวบ้านเขาร้องมาครับผมนี่นี่เห็นไหมอยู่ใกล้ๆเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มาเรียกตรงนี้
หลุดไฟแดงมา
นี่หลุดไฟแดงมาปั๊บ
ร้อยยี่สิบ
หลุดไฟแดงมาปั๊บ
นี่มันแค่
แล้วก็ครับมันก็ไม่กี่เมตรเนี่ย
เสาไฟ
แล้วเวลาเรียกรถติดปั๊บทำไมไม่ปล่อยสองช่องทางเดินนี่รถแล้วก็ให้เขาเข้านี่แล้วปล่อยช่องทางเดินรถคันเดียวเนี่ยช่องทางรถช่องทางนึงเนี่ยแล้วมันจะรถมันจะติดไหมล่ะ เออ ไม่ใช่จะเอาแต่สะดวกเฉพาะเจ้าหน้าที่ครับให้ชาวบ้านเขาได้ใช้รถใช้ถนนด้วยความปลอดภัย มวนกุ๊บบ่เรียงต่างด้านน่ะ ว้าย พี่ นี่เห็นปะ เห็นปะ เวลาเวลาเวลาไฟเขียวมาเห็นปะ ไฟเขียวมาเนี่ย รถอ่ะมันมากคูน่ะเห็นปะ มากคูน่ะรถอ่ะเขาก็ติดเห็นปะเห็นปะเนี่ยเนี่ย เห็นให้รถติดบ่เนี่ยเห็นปะเนี่ย เห็นปะ อันนี้สงสัยครับสงสัยกับลงมาสอบถามเข้าเจ้าแต่ว่า ผู้บังผู้ควบคุมด่านเพิ่นก็บ่ให้ความร่วมมือปานใด เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมทำให้รถติดทำให้รถชะลอเห็นไหม นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นป่ะพี่น้อง ความแท่นที่เพิ่นสิได้ไปเพิ่นก็บ่ได้ไปเห็นป่ะ โอเคครับ ผมก็ ขอยุติ ไลฟ์สดเพียงแค่นี้ สวัสดีครับสภ.เมืองพล